สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลนครรังสิตได้เดินหน้าพัฒนาความสะอาดของแหล่งน้ำในพื้นที่อย่างจริงจัง ด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวรังสิต ทำให้วันนี้เรามีสายน้ำที่มีความสวยงามและสะอาดตา พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเข้าสู่การจัดงาน สืบสานประเพณีลอยกระทง เทศบาลนครรังสิต ประจำปีพุทธศักราช 2565 ปทุมนครา ธารานฤมิต สายน้ำ สายชีวิต ทุ่งหลวง รังสิต สุขสวรรค์ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ณ บริเวณสนามกีฬาฟุตซอลชั่วคราว ข้างโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ภายในงานพบกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านในความทรงจำ และชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากภาคประชาชน วันที่ 7 พฤศจิกายน ชมการประกวดนางนพมาศในวันวาน ชมคอนเสิร์ตอุ้มอนัญญา
ออกไว้ไว้โยนโอนระเนนเอ็นพลิ้ว ลูกยางนาปลิว
และปางทิพย์
จุดดังมรณังและก็จุติแม่รักกันปันใดแต่ผลสุดท้ายกลายเป็นอัฐิไม่เวลาจะพากเราจากการรับโลภโกรธต้องแต่ความดีนั้นยังคงอยู่แม่เลือนลาง
วันที่ 8 พฤศจิกายน ชมการประกวดนางนพมาศเทศบาลนครรังสิต ชมคอนเสิร์ตวงพอส
ที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป
และมอสปฏิภาณ
สลัดสลัดสลัดใจหายเลยใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันตั้งตัวฉันเดินผ่านก็สะบัด
เลือกซื้อสินค้าชิมอาหารรสเด็ดเอกลักษณ์ชาวรังสิต มาร่วมกันสร้างสีสันแห่งความประทับใจ ย้อนเวลากลับไปด้วยแฟชั่นยุคปี 2500 ให้เกิดขึ้นบนสายน้ำสายชีวิต ทุ่งหลวงรังสิตสุขสวรรค์ในงานปทุมนคราธารานฤมิต ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ครับ
วันที่ 20 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ บริเวณลานจอดรถ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต นายสมศักดิ์ เกียรติพัฒนาชัย ประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายสุทธพงษ์ บุราพันธ์ เลขานุการนายกเทศมนตรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ผู้บริหารฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ร่วมกิจกรรมการฝึกซ้อม ดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี 2565 ซึ่งเป็นการซ้อมอพยพลูกค้าและพนักงานออกจากตัวอาคาร เพื่อการป้องกันและระงับอัคคีภัย ของทีมผจญเพลิงศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ผู้ประกอบการร้านค้าภายในศูนย์การค้าได้แก่ เซ็นทรัล โรบินสัน บิ๊กซี ตลอดจนหน่วยงานป้องกันภัยของจังหวัดปทุมธานี โดยความสำคัญของการฝึกซ้อมแผนครั้งนี้ มีการร่วมมือกันเป็นอย่างดี และมีการฝึกซ้อมในทุกๆปี เป็นการส่งเสริมให้บุคลากรได้มีความรู้ ความเข้าใจ และเกิดความตระหนักถึงอันตรายที่เกิดจากอัคคีภัย ตลอดจนสามารถปฏิบัติการตามแผนป้องกัน และระงับอัคคีภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการและประชาชนโดยรอบของศูนย์การค้า วันที่ 21 ตุลาคม 2565 ณ บริเวณลานอาคารอเนกประสงค์ ซอยรังสิตนครนายก 30 ร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนายชัยวัฒน์มีคุณ ปลัดเทศบาลนครรังสิต เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้สจ.1 นางสาวณัฐธิดาเกียรติพัฒนาชัย รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีลำดับที่ 1 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรเทศบาลนครรังสิต เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยร่วมกันปลูกต้นไม้และบำรุงรักษาต้นไม้ ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ในพื้นที่ที่ได้ปลูกต้นไม้ไว้แล้ว การจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2565 ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2533 กำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี วันที่ 25 ตุลาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา ณ บริเวณริมเขื่อนสะพานแดง ร้อยตำรวจเอกดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรเทศบาลนครรังสิต และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนครรังสิต ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินการฉีดล้าง กวาดพื้น บริเวณที่ทำคันดินริมเขื่อนสะพานแดง